สวัสดีครับวันนี้ มีรถเข้าใหม่นะครับเป็น 6610รุ่น 3 นะครับเพลาเดียว ปั้ม H ไอดีโต ครับ พวงมาลัยโรเตอร์ครับ เกียร์ FB ครับ สเปคนิยมครับ หัวฉีดเตี้ยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เกียร์ท้ายไม่มีหอนนะครับนิ่ม สภาพดีครับเกียร์ท้าย เครื่องก็มีหลวมตามสภาพครับ ก็ เดี๋ยวจะฟิตใหม่เช็คทั้งคันนะครับ คันนี้เข้าใหม่นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่ ก็มีนำเสนอครับคันนี้ รถเดิมๆนะครับ ก็มีหลวม ตามการใช้งานนะครับเครื่องอ่อน แต่ว่านิ่มดีอยู่ครับเครื่องอ่อนแต่นิ่มดีอยู่ ติดง่ายครับ พวงมาลัยโรเตอร์ครับ ชุดท้ายก็เดิมๆครับ PTO ก็เข้าออกได้ปกติครับ เปิดปิดได้ปกติ ทะล้อสวยครับ ทะล้อหลังสวย ท่อนท้ายหู สะโพกซ้ายขวาก็สวยครับฝาไฮก็ไม่แตก ครับ คันนี้ก็สภาพดีอยู่ กระทะล้อก็สวยครับทั้งสองข้างนะครับ เป็น จุกในนะครับกระทะนอก เป็นกระทะนอกนะครับจุกใน อันนี้ก็ประมาณนี้ครับให้ดู สภาพโดยรวม เกียร์ท้ายนิ่มดีครับ พวงมาลัยเบาครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องนิ่มดีนะครับแต่ก็มีอ่อนตามการใช้งานนะครับเครื่อง แต่ตอนสตาร์ทออกมาก็ติดง่ายนะครับ ติดเครื่องง่ายครับ เครื่องนิ่มดีครับ อันนี้ก็ถ้าเช็คเบ็ดเสร็จก็พร้อมอุปกรณ์นะครับ พวงมาลัยเบาครับเดี๋ยวจะเปิดหมุนให้ดูครับ หน้าจอเรือนไม้ก็เดิมๆอยู่ครับ หางก็ยกได้ปกติครับ เครื่องก็นิ่มดีนะครับ ก็มีหลวมตามสภาพแต่กำลังปั๊มก็เร่งได้เต็มที่ครับ น้ำก็วนดีครับ ก็มีน้ำมันดันออกนะครับก็หลวมตามการใช้งานนะครับเดี๋ยวจะฟิตให้ใหม่ คันนี้เราจะเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ตอนเร่งก็ไม่มีเสียงเกียร์หอนนะครับท้ายเกียร์ ถือว่านิ่มดีนะครับเงียบเลย ครับก็คันนี้ก็เดี๋ยวจะ รื้อเช็คใหม่นะครับเครื่องเกียร์ท้ายเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับรุ่นนี้ ก็ตัวนิยมครับที่ลูกค้า หลายๆเจ้า ถามหาครับ เป็นเพลาเดียว เป็นรุ่น2เพลาแล้วก็มีนะครับตัวนี้ก็นำเสนอเป็นเพลาเดียวครับเช็คใหม่ทั้งคันก็เพราะอุปกรณ์หน้าหลังครับ ด้านหน้าหางครับเรียบร้อยยางใหม่ทีเส้นระบบไฟใหม่ บังโคลนใหม่หลังคาใหม่ทุกอย่างเก็บรายละเอียดใหม่ครับ กองแห้งกองเปียกสไตล์ร้านเรา พวกแป๊บพวงมาลัยอะไรก็เปลี่ยนใหม่ครับไดชาร์จไดสตาร์ท ทุกอย่างคือบิ้วใหม่ครับ ในสภาพมายังไม่ได้ล้างนะครับมาตามสภาพเลย อยู่ประมาณนี้ครับ640 TS 90แล้วก็มีนะครับสอบถามเข้ามาได้ ช่วงนี้ก็หน้างานลูกค้าหารถครับเรามีรถหลายคันให้เลือกครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ลูกค้าที่สนใจก็มาดูตัวจริงได้ครับก่อนเราจะรื้อมาลองสภาพได้ครับ เราจะยังไม่รื้อนะครับเราให้ลูกค้าที่สนใจก็เข้ามาดูตัวจริงก่อน มาลองขับมาลองวิ่งดูก่อน ว่าเป็นยังไง คันนี้ก็ไม่ผิดหวังหรอกครับถ้าเช็คใหม่ เครื่องเกียร์ท้ายแน่นๆถ้าเช็คใหม่ ขนาดเครื่องหลวมก็เร่งปั๊มคันเร่งได้แรงเต็มที่นะครับ แรงไม่ตกแรงไม่แผ่วครับ แต่แค่เครื่องมันออกไอเฉยครับน้ำมันดัน ก็ตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะฟิตให้เต็มร้อยเลย ประมาณนี้ครับ ก็ที่ เดี๋ยวเราจะ ก่อนจะบิวเดี๋ยวให้ลูกค้าดูคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับลูกค้าท่านใด มาดูตัวจริงมาลองขับก่อนครับเดี๋ยวจะ ดูทีหลังครับ โอเคครับผม ก็สนใจรถแทรกเตอร์ก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0897200943 นะครับ เบอร์นี้ครับ จะซื้อจะขายรถแทรกเตอร์ก็เบอร์นี้เหมือนกันครับ จะขายก็โทรมาบอกส่งไลน์มาดูก่อนก็ได้ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะขายรถแทรกเตอร์ เรามีค่าแนะนำให้ครับ โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ